ต่อ <laughs> ดินกบ เบิดละ เนี่ย ใส่เม็ดมันเข้าไปแล้ว นี่มัน ถามเขาว่าให้แช่น้ำไปคืนนึง แช่น้ำไปคืนนึง คนก็ว่าใส่น้ำร้อน นั่นละ ออกเบิดนี่ก็เป็นป่าละ เป็นป่าแล้ว มันก็มีความสุขอย่างหนึ่งเนี่ยในการปลูกต้นไม้ แล้วแต่คนมักหรอกว่า บางคนก็ชอบ บางคนก็มักแปน บางคนก็มักฮก ก็คือกัน แล้วแต่คนมักอะ บางคนก็มักฮก บางคนก็มักแปน มีฮ่มมีเงาก็ดีแล้วบ้าน บางคนก็บ่มัก แล้วแต่ แต่ข้อยนี่มัก ธรรมชาติ เชื่อบ่ หน้าร้อนนี่เฮายังอยู่ใต้ฮ่มมันได้เด้ บ้านเจ้าบ่มีหยังเลย ถามว่าบ่มี ถ้าหน้าฝนหน้าหยังมานี่ ลมกระโชกโฮกฮาก มันก็ยังว่ากันลมกันหยังได้ แล้วแต่คนมักแล้ววะ คนมันมักบ่คือกัน ว่ากันบ่ได้ เนี่ยเนาะ โอ้ พอดีเลย ผสมดินไว้ พอดี มาเบิ่งผลงานว่ามันได้จักถุง ได้หลายถุงเติบอยู่ เพาะหน้าบ้าน ฝนแน่แดดแน่ มากันไป นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 6 7 8 29 คือมี 29 อะนะ ตกเศษ 9 ดีอยู่ โอเคพี่น้อง ติดตามรับชม